แล้วนรกอีกขุมหนึ่งพระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรก เหล่าหนึ่งถูกนายเลียบาลเนี่ยผูกคอ ผูกคอด้วยเชือกเหล็ก เชือกเหล็กอันนี้ก็เป็นเชือกเหล็กที่มีไฟลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ลากตัว นอนไปบนแผ่นดินที่เป็นเหล็ก ลากไปบนแผ่นเหล็กที่ลุกโพลงเนี่ยลากไปลากมาอยู่อย่างเนี้ย แล้วก็อีกคนหนึ่งถูกตัด ถูกนายบาลตัดเป็นชิ้นๆตัดเนื้อเป็นท่อนๆก็ถามมาตุลีว่าสัตว์เหล่านี้ทำกรรมอะไรมา จึงได้เสวยทุกขเวทนาเห็นปานนี้ มาตุลีก็ตอบว่าสัตว์นรกเหล่านี้ เมื่อตอนเป็นมนุษย์เคยฆ่าแกะ ฆ่าสุกรฆ่าปลา เอ่อแล้วก็เอาไปวางขายคือพวกที่ฆ่าสัตว์ขาย พวกนี้มีกรรมหยาบช้ามากเพราะฉะนั้นจึงถูกตัดเป็นชิ้นๆคือพวกที่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ เอ่อเอาเนื้อไปขายไปแลกขายตัวเองก็มาถูกตัดถูกลากไปบนแผ่นเหล็ก นายบาลเอาเชือกเหล็กลากผูกคอแล้วก็ลากไปลากมา แล้วก็ถูกตัดเป็นท่อนๆ เขาเรียกว่านรกกองเนื้อ